กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องชาว YouTube วันนี้พามาเบิ่งรถตรงเตงครับ รถตรงเตงสามล้อตรงเตงครับ แต่ก่อนวิ่งสามล้อรับจ้างมันไม่รวย
มีคน
เออมันไม่มีคนขึ้นซื้อรถกันเยอะใช่ไหม อ่ามาวิ่งขายของซะเลย อันนี้หัวละพา อันนี้พริกแกง อันนี้หน่อไม้ส้ม
สนใจถูกติดต่อ
ถั่ว ข้าวโพด อันนี้ ขนมจีนหรือข้าวปุ้น เอออันเดียวกันอันนี้ แม้แตงโมก็มีสี่สิบบาทผักบุ้งเออมันครับมัน มันเทศ มันเทศเทศว่าอย่างไรล่ะสพีติโยมบ่ บวบถั่วฝักเอ่อบวบบวบเหลี่ยม เออ
ถั่วฝักยาว
ถั่วถั่วไอ้ถั่วฝักยาว ไอ้ยังไงดี
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบอันนี้ ไอ้ เขาไอ้มะเขือยาว
เขือยาว
เออ เห็ดก็มีครับเห็ดข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้อง มีคุยาง
เรียกมาเรียกมา
เออเล่เข้ามาเล่เข้ามากระหลำปี มะเขือเทศโอ้สองอย่างแล้วอันนั้นพระอันนั้นเขืออันนั้นมันเทศ อันนี้มะเขือเทศ หอม หอมครับหอม หอมครับสามโลร้อยสามโลร้อย หอมสามโลร้อย หอมกระเทียมพริกแห้งมาแล้วพี่น้องหอมกระเทียมพริกแห้ง บักนาว เอาพริกดิบ พริกแดงเอา โอ้บักเขือเทศแบบพันใหญ่ก็มีเอามันสนุกมันก็สมัก เทศทั้งแต่ว่าคนนี้แม่มักเทศเลย เอาละบัดนี้ฟังทางนี้มาบัดนี้ฟังทางนี้ เอาแล้ว เอาขนมเสียนเกาแล้วข้าวปุ้นเกาแล้ว แม่บักโง่เยี่ยว ฟัก โอ้โหหัวผักกาดก็มี เอาละขันหนา ขันหน้าข้าวโพดฟักอ่อน
หัวละยี่สิบ้
โอ มีคู่ยางเลยพี่น้องเลย เอาแตงกวากระแตงไม่กลัวก็มีเอาแต่ตอนนี้รถเสีย <laughs> ไปไม่ได้แล้ว <laughs> กำลังมองหาคนเข็นซอยอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุนกันเบิ่งเด้อบัดที่นี่ โอ้มีคู่ยางนี่เหลียวมันเลียนเขาฮอดซอกฮอดซอย
ข้าวโพดเอาไหมข้าวโพด
เออ เลียนฮอดซอยกักๆเลยบึกอื้ออืมนี่หน้าตาพนักงานขายครับโอ้โห หน้าตาพนักงานขายแต่งตัวบ่คือห่างเลยคนนี้ไหมเอาแบบง่ายๆเลยคือมาแต่ไห้เลยวะมันมาขายของแล้วมาแต่ไรแต่หน้าเดี๋ยวนี้ โอ้
อ่ะจ้ะเอาต่อ
อัศจรรย์เลยพี่น้องเลย
เอาสองถุงเลย
รถตรงเตงรถตรงเตง
แกงของใหม่มาใหม่ๆเลย
นะครับพี่น้อง เออโอ้ ทั้งไทยนี่ว่ามันคอยหายไปเนื้อนี่ไหม ไอ้นี่ไหม ไอ้ทั้งไทยนี่ไหม สติกเกอร์นี่ไหม
เนี่ย
มันไม่ค่อยหายไปเนื้อ
อันไหนนะ
เนี่ยสติกเกอร์สะท้อนแสงเนี่ย
อืมไม่ใช่
นี่
ของเอ่อเอ่อตะกล้วยแกเมียแกขายให้
อืม เอ๊ะลูกค้ากำลังมาอุดหนุนเลยครับพี่น้อง
รถเสียเดี๋ยวนี้ปฏิให้
<laughs> เออ
ลูกพี่เก็บ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ชิปรถตรงเตงสามล้อตรงเตงนี่ก็ พอสำนี้แล้วนะครับพี่น้องเนาะยังไงก็ได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะเด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้บ่าวโชค บ่าวโชคสิได้ทายทำพ่อในหัวรอหลินเนาะพี่น้องเนาะ เออ แล้วก็ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแล้ว ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มีเด้อพี่น้องของผู้ค้า
ขอให้ถูกรางวัล
แฟนคลับของผู้ค้าเนาะ
ขอให้ถูกรางวัล
เอฟซีของผู้ค้า อย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้อย่าได้ต่ำกว่าคนเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุสาธุ